พี่ฝนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เชิญครับไส้นี้กูขอ
จ้ะ ก็สวัสดีชาวเดอะช็อคทุกท่านด้วยนะคะ ก็เรื่องราวต่อไปนี้ที่พี่ฝนจะเล่าก็ถูกถ่ายทอดมาจากลุงไลท์ ลุงไลท์บอกย้อนเรื่องราวเรื่องนี้ไปประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ปี
อ่า
ชั่วโมงนั้นน่ะลุงไลท์เนี่ยกับเมียเขาไปทำมาหากินที่ชลบุรีนะคะ ไปเช่าแผง ในตลาดขายผักผลไม้อะไรพวกเนี้ย
ฮะ
ลุงไลท์บอกบ้านเนี่ยสมัยนั้นนะที่เช่าเนี่ยเป็นบ้านของเจ๊คนหนึ่งเขาก็จะเป็นประตูไม้แบบปิดสมัยก่อนนะป่ายกขึ้นทีละแผ่นนะนะคะ
ฮะ
อ่าแล้วก็บางบางบ้านก็จะเป็นแบบดันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นประตูไม้ทั้งหมด
ฮะ
ห้องเช่าก็จะมีประมาณห้าหกห้อง ก็ทุกคนก็จะรักใคร่ปองดองกันดีเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในตลาดที่มาเช่าค่ะ
ครับ
ลุงไลท์บอกแกก็มีความรู้สึกผูกพันกับที่นั่นมาก จนกระทั่งอยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เมียของแกรู้สึกเหงาก็เลยแปลเจ้าเหมียวมาเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
เพราะว่าไม่รู้พลัดหลงมาจากไหนอะค่ะก็เลยเอ็นดูลุงไลท์บอกเลี้ยงได้แต่ว่าเราเอาไปด้วยที่ที่ตลาดเนี่ยจะไม่เหมาะนะเพราะว่าเลี้ยงสัตว์ด้วยขายของด้วยเงี้ยเราไม่มีเวลาหรอกคราวนี้ขังไว้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็ถามเมียบอกว่าน่าจะได้นะพี่เพราะมองดูแล้วนี่มันไม่สน
อืม ฮะ
เดี๋ยวหากรงหาอะไรมาใส่ให้มันไปลุงไลท์ว่าอ่าโอเคก็ตามใจเมียแล้วก็ให้เลี้ยง ก็มีห้องข้างๆอยู่ห้องนึงที่แบบอ่ามาอยู่ใหม่ ติดกับลุงไลท์เลย
ฮะ
เขาก็เห็นเมียของลุงไลท์เนี่ยเลี้ยงแมว เขาก็มาทัก เมียแมวตัวเนี้ยอ้วนจังเลยนะเลี้ยงดีนะเนี่ยอ้วนปุ๊กเลยอะไรเงี้ย
ฮะ
เมียลุงไลท์ก็บอกว่าก็ให้กินตามปกติอะจ้ะมีอะไรก็ให้กินมันหลงมาไม่รู้ว่าจะไปให้ใครเขาก็เลยเลี้ยง
ฮะ
ก็ผ่านไป จากวันนั้นลุงไลท์บอกประมาณสักสิบกว่าวัน
ฮะ
ไอ้เจ้าเหมียวตัวเนี้ยมันหายไปไหนไม่ทราบได้ เมียลุงไลท์เขาก็ตามหา คนนี้ก็ตามหาไปหามาเนี่ยคนมันรักอะก็ร้องไห้
ฮะ
ว่าเออไม่รู้ว่ามันหลงไปไหนหรือใครจับมันไปทำอะไรหรือเปล่า
ฮะ
ไม่เห็นมันมาเนี่ย แล้วก็เรียกก็ไม่มีมันไม่เคยไปไกลอะพี่ช่วยหาหน่อยสิ
ฮะ
ลุงไลท์ก็วันนั้นอะสารวนหาแต่แมว คราวนี้หาไปหามาก็ถอดใจก็บอกเอางี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันจะกลับมามันมาเองแหละหรือว่าถ้ามันจะไปไหนหายจากเราไปก็ถือซะว่ามันไปอยู่บ้านใหม่แล้วกัน
อืม
ลุงไลท์ก็ตัดบทเพราะตอนเหนียวต้องไปทำงานแล้ว
ครับ
สองคนผัวเมียก็ไปตลาด พอกลับมาลุงไลท์บอกกำลังทำครัว พอทำครัวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยที่ห้องเช่าที่เนี่ยเขาก็เหมือนกับให้เปิดประตูหลังไปแล้วก็มันจะมีประตูอีกประตูหนึ่งเป็นกำแพงอะนะคะออกไปหย่อนทิ้งขยะ
ฮะ
ลุงไร้บอกพอเปิดประตูข้างหลังบ้านไปเนี่ยมันจะเป็นที่ล้างชงล้างชามที่ลุงไร้ต่อไว้
ฮะ
เปิดประตูออกไป จะเอาถุงเนี่ยไปทิ้งที่ถังขยะ ก็เห็น เหมือนมีหางอะไรเนี่ยโผล่มาแต่จำได้เลยว่ามันเป็นหางแมวแน่นอน
ฮะ
มองเข้าไปถนัดถนัดก็เลยเรียกเมีย แล้วก็บอกว่าน้อง ไอ้เหมียวมันนอนตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ตาตัวเองก็ไม่ค่อยจะดี พอเมียตัวเองออกมาเห็นก็รีบรื้อ รื้อไอ้ตรงกองขยะนั้นนะคะออก
ฮะ
สภาพที่เห็นก็คือใช่จริงๆค่ะสภาพแมวของตัวเอง ถูกแหวกท้องนะคะ
เออ
ไส้ออกมากองอะไรเงี้ย
เออ
ลิ้นแลบออกมาเลย แกก็ร้องไห้ใหญ่เลยว่าเออไม่รู้ตัวอะไรหรือใครมาทำแมวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลุงไร้บอกสภาพมันเหมือนแบบ ถูกแทะหรือถูกหมาขย้ำหรือเปล่าเพราะมองแล้วท้องไส้มันเหวอะหวะ
อืม
ลุงไร้ก็เอาถุงมาลองที่กระกล่องกระดาษนะคะไปหามาไม่ให้มันอุจจาตา แล้วก็เอาแมวใส่กล่องแล้วก็พาไปฝังที่อื่น
ครับ
เมียแกก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่เลี้ยงอะไรละเพราะไม่รู้มันหลุดไปแล้วหมาเหมือนขย้ำ
เออ
แล้วก็มีใครเห็นแล้วลากมาทิ้งตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พูดไป พอผ่านเรื่องนี้ไปได้ไม่เท่าไหร่ก็มีเรื่องของหมา แมวที่สภาพใกล้เคียงกับเจ้าเหมียวของบ้านลุงไหลนะคะ
ฮะ
ในตลาดเริ่มหนาหู พูดกันหนักขึ้น
อืม
ลุงไร้ก็เลยบอกเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าแมวแมวเขาเนี่ยโดนฆ่าปกติแล้วแหละ น่าจะเป็น อ่าสิ่งผิดปกติน่าจะมีอะไรสักอย่างแหละมาทำให้หมาแมวเนี่ย
ฮะ
ตายโดยไม่รู้สาเหตุ เพราะทุกตัวที่ตายในสภาพเนี่ยที่เขาเล่ากันก็คือ
ฮะ
ท้องไส้ถูกแหวก ถูกแหกออก แล้วก็เหมือนกับหมาแมวที่ตายเนี่ยตายในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่ จากที่เขาสัมผัสแล้วก็เห็นมานะคะ
ฮะ
เจ้าของบ้านเช่าก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราก็ช่วยกันสอดส่องหน่อยนะเผื่อมีอะไรผิดสังเกตหรือมีใครที่ไม่ใช่คนแถวๆบ้านเราอ่าผิดปกติผ่านเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ทุกคนก็ช่วยกันคราวนี้ ลุงไร้บอกคืนนั้นน่ะกำลังอ่าเตรียมผักมัดผักกำผักอยู่ ได้ยินเสียงเหมือนห้องข้างๆอะค่ะ ไม่รู้ทำอะไรค่ะป๋าป๊อก ป๊อก เหมือนสับหรือทุบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อา
ก็ยังว่าเอ๊ะเอะใจว่าจะพูดกับเมียหลายวันแล้วว่าห้องข้างๆเนี่ยทำกับข้าวกินตอนกลางคืน บ่อยนะพักเนี้ย
อา
คือเหมือนกับสับหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เมียตัวเองก็เลยบอกว่าอ้าวก็น่าจะแบบไปทำงานกลางวันไม่มีเวลา ก็คงจะทำไว้ตอนเช้าหรือเปล่า แล้วพักหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยไม่ได้คุยกับเรานะพี่
อืม
เหมือนเขาแบบหายหายไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเพราะมัวแต่ระวังเรื่องหมาแมวที่ตายกันอยู่
ครับ
แล้วก็เรื่องของกิน คราวนี้พอผ่านไปห้องสุดท้ายสุดฮะ ลุงไลท์บอกแกก็บอกว่าเออเมื่อคืนเนี้ย เหมือนกับว่าข้างหลังนะคะมันเป็นระ อ่าระบายลมนะคะ
อา
มองออกไปเหมือนกับแบบหลังบ้านน่ะตรงแถวแถวทางเดินที่จะเลาะไปทางหลังวัดน่ะ
ครับ
เหมือนมีใครไม่รู้ว่าเดินไปเดินมาอยู่บริเวณหลังห้องแกนะ
อืม
แกก็เลยตะโกนออกไปว่าใครอะมาทำอะไรเมื่อค่ำดึกดื่นแต่ก็ไม่ได้เปิดประตูไปนะคะ
ครับ
สักพักเดียวอะ คนที่เห็นนั้นน่ะเหมือนกับวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปทางวัด
อา
คราวนี้ก็เลยบอกว่าต่อไปเนี้ยต้องระวังตัวกันมากขึ้นละเพราะเหมือนว่ามีคนมาสอดส่องแถวห้องเช่าเรา
ครับ
คราวนี้ขยะเนี่ยที่จะเปิดประตูไปทิ้งเนี่ยก็เป็นช่วงเช้ากับตอนเย็นดีกว่า
ครับ
เช้ามืดหรือว่ากลางคืนเนี่ยอย่าเปิดไปเลยอันตราย
ครับ
ทุกคนทุกห้องก็ ไปบอกเจ๊เจ้าของห้องเช่า
เออ
เจ๊เจ้าของห้องเช่าบอกอ๋อ ถ้าอย่างนั้นน่ะแสดงว่าเจ๊เนี่ย ไม่ได้บ้าหรือระแวงไปเองอะเพราะวันนั้นน่ะมันโพเพแล้วมืดมืดแล้ว
ครับ
เจ๊ก็มองว่าคลับคล้ายคลับคลาแต่นึกไม่ออกว่าใครเจ๊มองจากหลังบ้านมาเหมือนกัน
อา
เห็นเหมือนมีคนเดินผ่าน ก็เลยจะถามว่าใครมาเดินทำไมตรงนั้นแถวนั้นน่ะ
อา
ระวังตกท่อตกอะไรไปก็เลยว่าเงี้ย
ครับ
เขาตะโกนกลับมานะว่า ไส้มึงอะระวังให้ดีนะ
อุ๊ย
ตะโกนกลับมาเงี้ยค่ะ เจ๊ก็ว่าไอ้บ้าใครว่าระวังไส้อะไร
ฮะ
ก็เหมือนกับมาหยอกอะไรเงี้ยเพราะทุกคนกำลังกลัวกันอยู่
ครับ
ก็วิ่งไอ้คนคนนี้มันก็วิ่งไปทางวัดนี่แหละเหมือนกันกับที่ห้องเช่าห้องสุดท้ายบอก ทุกคนก็เลยว่าเจ๊หรือมันจะมีโรคจิตอยู่แถวๆนี้
เออ
เดี๋ยวเราไปบอกตำรวจดีไหมอะไรเงี้ย
เออ
เจ๊ก็ว่าเดี๋ยวถ้ายังไงจะลองให้แฟนแกน่ะไปแจ้งดูเหมือนกันว่ามีใครที่ผิดแปลกมาจากเราไหมอะไรเงี้ยหรือมาจากที่อื่นหรือเปล่าจะได้ให้ตำรวจน่ะดูอีกทีนึง
อา
ก็ผ่านเรื่องราวเรื่องนี้ไป พี่ที่อยู่ข้างๆห้องที่ถัดไปก่อนจะห้องสุดท้ายนะคะ
อา
เขาบอกว่าเมื่อคืนน่ะ เขาได้ยินเสียงเหมือนกับแบบ คนน่ะลับมีด
<gasps>
อ่าได้ยินเสียงเหมือนคนลับมีดนะคะอยู่ตรงหัวนอน อ่าแล้วลูกสาวเขาอะ
เออ
อ่าเพิ่งประมาณสักห้าหกขวบก็บอกว่า แม่ใครไม่รู้มาเรียกหนู บอกว่า ไส้มึงอ่ะกูขอได้เปล่า
อุ๊ย
เรียกอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ขาน หนูเหมือนหนูหลับเปล่าหนูฝันเปล่าก็ไม่รู้นะแต่หนูขานหนูบอกหนูไม่ให้หรอก ไส้หนูหนูจะเอาไว้
เออ
หนูได้ยินแม่ไม่รู้ใคร พูดอยู่ข้างๆหูหนูเนี่ย คนที่ทำให้แกกลัวหนักขึ้นนะคะ
เออ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูห้องจะดูห้องจะดูแบบห้องเช่าใหม่อะไรเงี้ยทำงานที่นี่ไกลหน่อยก็ช่างมันมาตลาดไกลหน่อยก็ช่างมันเพราะว่าเหมือนกับว่าลูกสาวอะไม่น่าที่จะแบบหูแว่วหรืออะไรเพราะพูดมาสองสามวันแล้วเขาก็เลยว่าเงี้ย
ครับ อืม อืม
เขาก็เลยมาถามลุงไรว่าลุงถามจริงๆได้ไหมอะพี่เดี๋ยวหนูถามก่อนนะว่า ถ้าพวกปอบพวกกระสืออะไรพวกนี้ที่มันกินตับไตไส้พุงคนเนี่ย มันเข้ามาหาเราได้ไหม
<chuckles>
มันทำอะไรแบบนี้ได้ไหมเพราะหนูหลอนจริงนะหนูได้ยินจริงนะพี่เหมือนแบบมีคนน่ะนั่งลับมีดอยู่ แต่หนูเปิดประตูเลยนะหนูก็เปิดประตูออกมาดูเลยนะ
อืม อืม
ค่อยๆถอดออกมาดูว่ามีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แฟนหนูก็ยังว่าเลยว่าออกไปดูทำไม มันไม่มีใครเลยพี่เชื่อไหม แต่หนูได้ยินจริงๆอ่ะแล้วลูกอ่ะก็พูดอยู่อย่างเงี้ยสามถึงสี่ครั้งแล้ว
เออ
ทุกคนก็เลยระแวง คราวนี้ลุงไรก็เลยบอกว่าเฮ้ยหรือว่าปอบอ่ะมันมีอยู่ทั่วไป
ฮะ
เพราะว่าหมาแมวที่วัดน่ะหรือมันตะไก่กาอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ก็ตายเหมือนเดิมยังตายอยู่ยังจับตัวไม่ได้
ครับ
จนมีมาอยู่วันหนึ่งลุงไร้บอกไอ้ห้องข้างๆเนี่ยเหมือนไม่รู้ว่าทำอะไรเราก็ไม่เข้าใจนะแต่รู้สึกว่าห้องเขาเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นกลิ่นเหม็นออกมา
อืม ๆ
เราก็เลยไม่รู้ทำยังไงก็เลยบอกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันละกันเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแต่ยังไม่ทันไปดูไอ้ห้องข้างๆที่ติดกันอยู่เลยค่ะมันก็มีเหตุเพราะไอ้ห้องที่ว่าลูกฝันว่ามีคนมาขอไส้นะคะ
ครับ
บอกว่าอยู่กันไม่ได้เลยอะฝั่งท้ายนะคะกลิ่นมันเหม็นมากเลยไอ้ห้องเนี้ย
เออ
จะทำยังไงดีให้เจ้าของบ้านมาเปิดเถอะเพราะว่าไม่เห็นคนที่อยู่ข้างในเนี่ยหลายวันแล้วนะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นอนตายข้างในเหรอ
เออ
ก็พูดกันออกมานะคะคุณ
เออ ครับ
เจ๊ก็ว่าเอ้าถ้างั้นก็เอาประตูออกเลยพังประตูเลยเจ๊อนุญาต
เออ
แฟนพี่ผู้ชายเขาก็ช่วยกันแล้วก็ลุงไรก็ช่วยกัน
อืม
แล้วก็ถอดประตูออกค่ะพังจากด้านนอกเข้าไปคุณเชื่อไหมว่าเปิดประตูเข้าไปอ่ะกลิ่นน่ะมันเหมือนว่ากลิ่นน่ะมันดันออกมาเลยค่ะ
อา
เหม็นมากทุกคนก็เลยรีบเดินตรงเข้าไปในห้องแล้วก็ถีบประตูเข้าไปสภาพที่เห็นทุกคนบอกพังงะเลย
อืม
บางคนถึงก็วิ่งออกมาอ้วกเลยค่ะขอโทษนะคะ
ครับ
เพราะว่าสภาพของคนที่เช่าคนเนี้ยเขานอนหงายอยู่บนเตียง
เออ
ไส้เนี่ยท้องเนี่ยแหวกออกค่ะ
เออ
ไส้เนี่ยเหมือนมันพองแล้วอะป๋าพูดง่ายๆ
เออ
ทุกคนลุงไลท์บอกไปเห็นแวบเดียวกูวิ่งออกมาเลยแล้วก็บอกว่าเจ๊เรียกมูลนิธิหรืออะไรเลยไม่ไหวอะผมไม่ไหวลุงไลท์ก็วิ่งออกมาอ้วก
เออ เออ เออ
ทุกคนก็บอกว่าไม่ไหวคืออะไรแฟนผู้ชายที่เป็นเจ้าของห้องเช่าก็เลยบอกว่า
อะฮะ
น้องโทรเรียกมูลนิธิเลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตายเนี่ยไส้มันทะลักออกมาพองแบบอุจจาระแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะอะฮะ
เจ๊ก็รีบไปตามให้คนไปตามมูลนิธิตามอะไรมาเขาก็กันทุกคนออกไปไม่ให้เข้าไปมูลนิธิก็ออกมาแล้วก็บอกว่าค้นดูที่อยู่อะไรแล้วเนี่ย
ครับ
ให้เจ๊ติดตามมีใครรู้จักมีญาติไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนเข็นผักอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะ
ครับ
แต่ก็คิดว่าเขาไม่สบายเพราะหายไปสองสามวันแล้วเจ๊ก็ไม่ได้ไปตามไม่ได้อะไรแต่เมื่อวันนั้นน่ะยังเห็นเดินออกมาแบบเหมือนขาเจ็บก็เลยถามว่าเป็นอะไรเขาบอกเขาจะนอนพักเพราะว่าขาน่ะบวมอ่าแล้วก็หายไปจนกระทั่งมีกลิ่นส่งออกมานี่แหละก็เลยเพิ่งรู้ว่าเขาตาย
ครับ
พวกมูลนิธิก็เล่าให้ฟังว่าจากสภาพที่ตายเนี่ย ไม่รู้ว่าท้องเขาเนี่ยโดนฆาตกรรมหรืออะไรนะเดี๋ยวต้องให้หมอพิสูจน์เพราะเหมือนว่าเป็นรอยไม่รู้ว่าหนูแทะหรือเปล่า แต่ที่เขามองกันนะคะว่าเหมือนเป็นรอยแบบข่วนอะไรอย่างเงี้ยตรงท้องอ่ะ
ครับ
ไม่รู้พวกหนูหรืออะไรเข้าไปกินศพหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงให้ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาละกันเจ๊แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็ไปกับตำรวจเขาหน่อยไปแจ้งอ่าบอกเขาทีว่าคนตายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนก็เป็นพยานว่าบ้านหลังเนี้ยถูกปิดมาสองวันแล้วจนกระทั่งมีกลิ่นอ่าก็คิดเหมือนกันแล้วว่าคงจะไม่สบาย
อืม
คราวนี้การตายก็ล่ำลือกันว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์แต่คนนี้มันลามมาถึงคนละ
อา
จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยลุงไรก็บอกว่าคนน่ะเขาก็เริ่มย้ายออกจากหกห้องเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณสี่ย้ายไปแล้วสอง
ครับ
อ่าไปไปอีกหนึ่งคราวนี้ก็เริ่มลดลงมาไล่ลดลงมาลุงไรกับเมียก็เลยบอกว่าน้องเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นเราหรือห้องสุดท้ายเนี่ยเราต้องย้ายแล้วนะไม่ไหวเพราะว่ารักที่นี่ก็รักแหละเพราะมันใกล้ตลาดมาก
ครับ
ไม่ต้องเดินทางไกลแต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวผวาก็นั่งคุยกับเมียได้ไม่ทันไรอะค่ะก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆอะค่ะ
อา ครับ
สับอะไรอีกแล้วลุงไรว่าเออไอ้นี่ก็แปลกเหมือนกันนะเขาตายอยู่ข้างๆห้อง
อา
ก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาออกมาช่วยแล้วไม่รู้มันไปไหนแล้วอยากจะรู้จริงๆมันสับอะไรกลางคืน
อา
เหมือนอารมณ์โมโหค่ะพอผ่านไปจากเรื่องการตายของเฮียห้องที่สามก็เริ่มมาถึงลุงไรลุงไรบอกว่ากลิ่นน่ะมันเหมือนหลอนหรือเปล่าไม่ทราบได้ชั่วโมงนั้นนะคะ
ครับ
แต่กลิ่นมันอบอวนตามห้องมากเลยคราวนี้ก็เลยถามเจว่าเจ๊เจ๊อยู่ต้นๆน่ะเจ๊ได้กลิ่นบ้างไหมว่ามันมีกลิ่นอะไรอบอวนบ้างไหมก็ยังจะบอกอยู่ว่าให้ใครไปฉีดล้างถังขยะก็นึกว่าถังขยะหลังบ้านน่ะมันส่งกลิ่นมา
ครับ
เพราะทุกคนกำลังหลอนเรื่องกลิ่นศพห้องเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อา
พอผ่านไปได้ไม่นานนะคะเจ๊ก็ว่าเออเหมือนที่ลุงไรพูดเรื่องจริงเพราะกลิ่นมันไม่ได้แรงเกินแต่เหมือนกลิ่นเหมือนกลิ่นสาบอะไรสักอย่าง
ครับ
คือนี่เขาก็เลยถามว่ากลิ่นมันมาจากไหนถ้าลุงไรได้กลิ่นน่ะเขาบอกว่าถ้าพูดถ้าพูดกันตรงๆนะกลิ่นน่ะมันอยู่ติดจมูกมากเลยไอ้ห้องข้างๆผมนี่แหละ
ครับ
แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรมันจะสับอะไรสักอย่างหนึ่งอะช่วงดึกๆอ่าแล้วไม่ค่อยเปิดออกมาคุยพูดจากันนะนะ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้ถามเขากลัวเดี๋ยวเขาจะว่าเอาเจ๊เขาว่าเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยววันเนี้ยถ้าเขากลับมาแล้วว่าถ้าเห็นนะ
อืม
ไปเรียกเจ๊ที
อืม
เจ๊จะเข้าไปดูในห้องสักหน่อยเผื่อแบบมีอะไรขึ้นมาเงี้ยเราจะได้เตรียมตัวกันทันเพราะไม่อยากจะไว้ใจอะไรใครแล้วอะมันระแวง
ครับ อืม
แต่เจ๊ก็ว่าไอ้ห้องนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันนะเจ๊มานั่งนึกดูอะลักษณะของไอ้คนที่มันตะโกนวันนั้นนะที่ว่าไส้มึงระวังให้ดี
เออ
เจ๊ว่ามันคลับคล้ายคลับคลาเหมือนไอ้ห้องเช่าห้องเนี้ย ทุกคนพอพูดก็ขนลุกอะค่ะ ลุงไร้บอกเอาเจ๊ถ้างั้นรออะไรเราเดี๋ยวเย็นเนี้ยลองเปิดเข้าไปดูผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ผมมันไม่กล้า
ครับ
ลุงไร้ว่าอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ผ่านไปพอตกเย็นพอเห็นห้องข้างๆน่ะ ปิดประตูไม้ลง เมียลุงไร้ก็รีบเดินไปที่บ้านเจ๊เจ้าของห้อง แล้วก็บอกว่าเจ๊มาแล้วห้องข้างๆหนูอะ
เออ
เจ๊ไปดูหน่อยสิเขามาแล้วเดี๋ยวก็จะไม่เจออีก เจ๊ก็ว่าเอาโอเคไปไปก็พากันไปสามสี่คน
ครับ
พอไปเคาะเรียกอยู่พักใหญ่ๆเลยค่ะ ก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาว่า
อืม
อย่ามายุ่งกับกู กูอยู่ของกูพวกมึงก็อยู่ของพวกมึง
อ้าว
อย่ามายุ่งกับกูตะโกนอย่างเงี้ยค่ะตะโกนกลับมา
ครับ
เจ๊ว่าเอ้า นี่ไม่ได้อะไรแต่จะมาดูว่าห้องอ่ะมันมีอะไรกลิ่นเหม็นออกมาเลย
เออ
เหม็นห้องกูหรือจะไปเหม็นที่ห้องพวกมึงอ่ะ ตะโกนออกมาอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
เจ๊ก็ว่าเอ้า พี่เลนแล้วเนี่ย อันนี้เปิดประตูมาคุยกันหน่อยมีอะไรยังไงอยากจะรู้ว่ามีอะไรเพราะถ้ากลิ่นมันเหม็นอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้นะ
ครับ เออ
เจ๊ก็จะไม่ให้อยู่ก็เลยความโมโหนะคะ
ครับ ๆ
ลุงไว้ก็ว่า มันชักจะแปลกๆคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เหมือนตอนแรกๆที่แบบเออมาทักทายเราอะไรเงี้ย
อา
เขาก็ไม่เปิดจนกระทั่งแฟนของเจ๊เจ้าของห้องเช่าเนี่ยโมโหก็เลยบอกให้ลูกน้องอะสองสามคนน่ะ ถอดประตู พอถอดประตูก็ได้ยินเสียงเหมือนข้างในกำลังสับอะไรอยู่อะค่ะ
อา
ก็ยังสับอยู่ค่ะ เฮียก็บอกเปิดเลยเปิดเลยรีบเลยมันทำอะไรของมันเนี่ยเออมาตะโกนแล้วไม่ไม่สนใจ พอถอดประตูออกไปเนี่ย
อา
ทุกคนตกใจเลยป๋า
ครับ
เห็นเหมือนเขากำลังสับ กระดูกไม่รู้เป็นหมาหรือแมวอะไรสักอย่างค่ะ สับเป็นกระดูกนะคะนั่งสับ เป็นท่อนไม้ตั้งตรงเหมือนคนสับฟืนน่ะนะคะ
ครับ
และท่าของเขาก็คือท่าคุกเข่า ใช้ขวานนะกำลังสับ สับอยู่งั้นนะคะ แล้วซึ่งข้างๆห้องเขาเนี่ย น่าตกใจหนักกว่านั้นก็คือเป็นเศษไม่ใช่พวกกลองกระดูก ไม่รู้เป็นกระดูกหมูกระดูกหมาหรืออะไรแล้วแต่เป็นหัวก็มีค่ะ แต่พอจะเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นถือขวาน
ฮะ
แล้ว กลาดชี้ออกมาว่า พวกมึงอย่ามายุ่งกับกู อันนี้มันเป็นเศษอาหารของกู กูจะเก็บไว้กิน
ฮะ
กูหากินลำบากมาก กูไม่กล้าออกไปไหนเลย พวกมึงระวังตัวกัน กูไปไหนไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะตะโกนออกมา
ครับ
จนเฮียบอกเฮ้ยไอ้นี่มันบ้านี่ว่า
เออ
หรือว่าไอ้หมาแมวที่ตายเนี่ยเป็นเพราะห้องนี้เจ๊แล้วก็พวกลุงไรก็ถอยออกมาค่ะ
ครับ
แล้วก็เฮียก็บอกว่าเฮ้ยตึงตึงไว้ก่อนใครก็ได้บอกให้ไปตามตำรวจตามใครมาที
อืม
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมา กว่าจะจับได้อะนานมากค่ะ ด้วยการต่อสู้ของเขาอะนะคะ
ครับ
จับเขาได้แล้วก็ไปที่โรงพัก ตำรวจบอกว่าตลอดทางที่ไปถึงโรงพักเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะกินพวกมึงทั้งโรงพักเลย
เออ
ดีกูได้มีอาหารใหม่ตะโกนอยู่เงี้ยค่ะพูดไปหัวเราะไปสลับกันไปตำรวจก็จับเขาห้องขังก่อนทุกคนก็มาพิสูจน์กันในห้องว่าเขามีอะไรมั่งในห้อง
เออ
พบขวานพบมีดแล้วก็มีสมุดพิธีกรรมอะไรสักอย่างไม่รู้ป๋า
เออ
เป็นการกินด้วยการเป็นอมตะ
โอ้
ที่อ่านเนี่ยนะคะ
เออ
แล้วก็เป็นภาษาสลับกันไม่ทราบว่าเป็นภาษาอ่าสมัยไหนหรือยังไงบาลีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าชั่วโมงนั้นนะลุงไร้บอกมันอ่านไม่ออกแล้วยังไม่มีใครรู้แต่ที่รู้เป็นภาษาไทยก็มีพูดถึงและกล่าวถึงการเป็นอมตะ
เออ
เนื้อบางจุดเขียนเอาไว้ว่าเนื้อที่อร่อยที่สุดก็คือเนื้อมนุษย์ตับไตไส้พุงของมนุษย์อร่อยนักหนาหากได้ลิ้มลองและลองกินมึงจะเป็นอมตะข้อความเขียนไว้ชัดเจนเป็นภาษาไทย
เออ
แล้วก็มีวิธีการกินเป็นหนึ่งสองสามแบบนี้เลยนะคะ
อา
ว่าถ้ากินมนุษย์ต้องกินยังไงสองกินเนื้อสัตว์กินยังไงสามกินสัตว์ที่ใหญ่กว่าต้องทำยังไงในนั้นเป็นเศษซากโครงกระดูกส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ไม่พบโครงกระดูกของมนุษย์นะคะ
ครับ
ทุกคนก็เลยตะลึงกับแท่นบูชาแล้วก็พิธีกรรมที่ห้องนี้ทำลุงไร้บอกเกิดมาครั้งเนี้ยไม่ลืมเลยอะว่าครั้งหนึ่งอะจะเป็นไปได้ไหมว่าปอบหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรพวกเนี้ย
อืม เออ
กับคนที่เขาบอกว่าเป็นโรคจิตเขาเป็นโรคจิตจริงหรือเปล่า
เออ
ลุงไร้บอกพิธีการของเขาเนี่ยทำแนบเนียนนะตั้งนานเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าเราเราอยู่ใกล้เขามากเลย
อืม
ถ้าพลาดพลั้งไปลุงไร้บอกชั่วโมงนั้นถ้าไม่ใช่ไอ้เหมียวตายอ่ะ
อืม ครับ
อาจจะเป็นเขาหรือเมียก็ได้และที่ฝากปริศนาไปหนักกว่านั้นก็คือไอ้ห้องข้างๆห้องนั้นน่ะที่ตายอ่ะไอ้ห้องเนี้ย
ที่ท้องแหวกอะนะ
มันใช่ค่ะมันทำด้วยหรือเปล่า
เออ
รอผลชันสูตรแล้วก็รอฟังกันแต่ทุกคนก็ไม่ได้คำตอบเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าศพอ่ะมีการอืดเน่าจนทำให้ไว้ภายในอ่ะอาจระเบิดหรือท้องแตกออกมาเอง
อืม อืม
ประมาณนั้นไม่ได้มีฆาตกรรมหรืออะไรนะคะแต่ความเป็นจริงเราไม่รู้ลุงไร้บอกว่าทุกวันนี้เวลาไปไหนไปนอนที่ไหนแล้วก็แล้วแต่ลุงไร้บอกไปเปิดดูเลยนะ
อืม
ว่าตำราเล่มไหนที่เขากันปอบกันผีได้มั่งว่านอะไรที่ใช้กันได้ก็จะพกติดตัวกับเมียเพราะเชื่อและเคยเจอมาส่วนไอ้คนที่เช่าห้องที่บอกว่าเป็นโรคจิต เราก็ไม่รู้อีกแล้วว่า เวลาเขาไปอยู่ในนั้นเนี่ย เขาตามไปกินใคร หรือเขาไปทำอะไรกับใครต่ออีกหรือเปล่า ลุงไลท์บอกไม่อยากตาม แล้วก็ไม่อยากเจอ เพราะว่าจนทุกวันนี้พอนึกถึงแล้วมันก็ยังหลอนอยู่เลยค่ะป๋า
อืม
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ค่ะ
เขาคือ คือจะเป็นปอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าทางกฎหมายเขาก็ต้องอยู่ในเรือนจำถูกไหมพี่ฝน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รักษาเป็นโรคจิต
อืม
จิตเวช
น่ากลัวว่ะ คือปอบเนี่ยมันยังน่ากลัวน้อยกว่าคนที่เป็นโรคจิตแบบนี้เนาะเอาเข้าจริงๆอะนะพี่ฝน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเขาอยู่กับซากอยู่กับศพโหแบบจินตนาการ ถึงขนาดกลิ่นมันแบบ คละคลุ้งกระจายไป
อบอวนใช่
ทั่วๆบริเวณน่ะแล้วเปิดประตูไปสภาพมันจะเป็นยังไงอะ โอ้โห
ถ้าเป็นเราชั่วโมงนั้นช็อกนะป่าเราอยู่ใกล้ๆกันแบบ
ใช่
คนโรคจิตอยู่ใกล้เราอ่ะ
ใช่แล้วมีขวานอะมีอาวุธอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จามทีเดียวนี่แบะเลยนะ
เราไม่ทันระวังตัวป๋า
ถูกกะโหลกแตกเลยนะ
ถูกไหม ใช่
โดนไปทีเนี่ยแบบโอ้โหน่าอันตรายมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องปอบนะเอาถ้าเกิดเป็นเคสของคนโรคจิตจริงๆอ่ะ
ค่ะ
โอ้น่ากลัวแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นปอบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ เพราะเขามีการถ่ายทอดพิธีกรรม
แต่เนี่ยแหละ
เราไม่รู้
นี่แหละไอ้บางทีบางทีความเชื่อในพิธีกรรมลัทธิบางอย่างเนี่ยมันเหมือนแบบสะกดจิตให้คนคนหนึ่ง เดินตามลัทธิและความเชื่อของเขาเนาะ
ค่ะ
ถึงขนาดแบบเป็นอมตะ รวยโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ากลัว
ใช่ค่ะ
พี่ฝนพี่ฝนบอกว่าเรื่องเนี้ยลุงก็เล่าให้ฟังเนี่ยมันสามราวๆสักสามสิบห้าปีที่ผ่านมา
จ้า ใช่ใช่
ที่ชลบุรีเดาว่าไม่ใช่นะไม่น่าใช่ในเมือง
ไม่ใช่หรอกค่ะ น่าจะออกแบบเป็นชานชานเมืองมากกว่า
แต่เอาเข้าจริงๆสามสิบห้าปีที่แล้วในชลบุรีไม่ได้เจริญเท่าไหร่นะพี่ฝน
เพราะแถวในเมืองไม่น่าใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ลุงบอกว่ามาแบบแรกๆเลยไม่ได้แบบหรูหราฟู่ฟ้าเหมือนสมัยนี้นะคุณ ไม่ใช่เลย อ่าลุงไลท์บอก
เพราะสามสามสิบห้าปีย้อนกลับไปเนี่ยก็คือปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
ป๋า อยู่ชลบุรีปีสามหนึ่ง
อืม
สามหนึ่งป๋ายังอยู่ชลบุรีอยู่
ค่ะ
มันเจริญเฉพาะทางแยกอะ
อ๋อ
นึกออกใช่ไหมสมมุติว่าจากจาก
ค่ะ
ตอนนู้นนะตอนนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้แล้วเพราะขึ้นแต่ทางด่วน เมื่อก่อนนู้นเนี่ย
จ้ะ
วิ่งวิ่งถนน อะไรล่ะ สุขุมวิทถูกไหม บางนาสุขุมวิทตรงไป พอถึงแยกก่อนเข้าเมืองปุ๊บ วิไลพละลงเนินก็เจอแยกเฉลิมไทยที่เป็นแยกโรงหนังทางขวามือ นั่นคือตัวเมือง
อ่า
แล้วมันก็จะไปแยกบ้านบึง แยกโรงพยาบาล แยกบ้านบึง อะไรอย่างนั้นน่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็ก่อนถึงบางแสนก็มีกาแล็กซี่คอมเพล็กซ์ มีอาบอบนวด
ค่ะ
จบที่ตรงนั้น
<chuckles> ตรงนั้นนะคะ <chuckles>
อืม จบที่ตรงนั้น
เพราะว่าใช่ลุงไรบอกว่ามอเตอร์ไซค์ก็แบบไม่มีเงินจะซื้อตอนนั้นนะคะต้องเก็บต้องค่อยๆเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อา อา
ลำบากค่ะไม่ได้สบาย
ตอนนั้นน่ะ
ต้องต้องจ้างรถ
ใช่ตอนนั้นน่ะ
จ้ะ
ถ้าเป็นยุคนั้นนะ มอเตอร์ไซค์ที่แบบครองตลาดอยู่อะ Yamaha Bell
ค่ะจ้ะ
Yamaha Bell ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้เป็น Yamaha Fazzio Hybrid ไวฟาสต์
ค่ะ
ฟาทุกสไตล์
อืม
อืม
จ้ะ <chuckles>
เออ คือป๋าเลยนึกภาพนี้ออก เพราะตอนนั้นน่ะป๋าวัยรุ่นอยู่ไง
จ้ะ
มันน่ากลัวนะ
ค่ะ
ขนาด
ใช่
ขออภัยนะครับ เส้นจากในเมืองที่จะทะลุไปโรงพยาบาลชล หรือโรงพยาบาลอะไรด้านในอะ หรือว่าแถวบริเวณศาลากลางที่เขาจัดงานวิ่งควายตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ยังไม่เจริญเลย
ค่ะ
เออ
เขาบอกเขาบอกลุงไร้บอกว่ามันแบบไฟเฟยอะไรมันไม่ได้แบบสว่างอะไรมากมายคุณตอนนั้นนะ
อืมใช่
เอออยู่กันแบบธรรมดามาก
อืม
สู้สู้อยู่แบบว่าเออไม่อยากจะย้ายไปไหนถ้าใครถามอะนะว่าทำไมไม่ย้ายตั้งแต่มีคนไทยแล้วอะไรเงี้ย
เออ
คือต้องคิดถึงว่ากลัวก็กลัวนะคุณแต่ว่ามันมันเดินทางมันลำบากไงเพราะเขาต้องขายของขายอะไรใช่ค่ะ
ใช่ ๆค่าเช่าค่าอะไร เออ
มันลำบาก
มันมีก็เฉพาะสองแถวในเมือง
ใช่
มอเตอร์ไซค์วินไม่มีนะเมื่อก่อน
แล้วเนี่ยพี่
ไม่มีหรอก
ค่ะไม่มีส่วนใหญ่ขาตัวเองเนี่ยลุงไรบอกเดิน
อืม อา
สองคนกับเมียจะเดินก็เนี่ยมามาฟังเรื่องนี้แล้วก็ไปประจวบกับเอาขอย้อนไปเรื่องข่าวเรื่องหนึ่งนะที่ว่าอ่ามีคุณครูที่เป็นอดีตครูหรือครูประจำอยู่นู้นนะพี่ฝนว่าที่แอบแอบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งอะแล้วก็รอจนเจ้าของบ้านมาถอยมอเตอร์ไซค์จะขี่ออกมาแล้วก็จะแทงอะค่ะ
ฮะ อา
นะดูข่าวตอนนั้นอะคือคนใกล้ตัวนะป๋าเห็นไหมเข้ามาแอบมาซุ่มอยู่ที่โรงรถอะ
อืม
อืมคือมันมันอันตรายแล้วเนี่ยมันนั่งนึกถึงว่าย้อนไปนะป๋ากล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่มีนะสมัยนั้นนะนะอยู่ใกล้กับคนโรคจิตแบบเนี้ยเขาจะเป็นปอบหรือเปล่าเราไม่รู้ไงถูกปะแต่เราตายได้ทุกเมื่อเลยนะ
ใช่ <chuckles> อา ครับ ใช่ มันอันตรายตรงนี้แหละ
ใช่ปะล่ะ ใช่
นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น เป็น เป็นปอบ เป็นเรื่องวิญญาณความเชื่อต่าง ๆ เขาก็ไม่น่าจะ เผชิญหน้ากับคนในช่วงกลางวันด้วยอะพี่ฝนถูกไหม?
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาทำมาหากินปกติ
เออ
ยังทำงาน
เออ
นี่แหละ
แต่อันเนี้ยน่ากลัวกว่า
จ้ะ
อืม โอเคครับพี่ฝน พักผ่อน พักผ่อนนะ
อ่า
ฝากอะไรไหม
จ้ะพี่ฝนฝากหน่อยพี่
มันหมูกรอบ เออ น้ำพริกเริ่มทำยัง?
น้ำพริกก็ยังสั่งได้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่อยากจะฝากก็คือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าใครติดตาม The Shock พี่ฝนมีเรื่องของตัวเองเลยนะ ที่เจอเจอกันมา
ครับ
ในช่วงระหว่างการทำพิธีหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่าเรื่องแม่ย่านะ
ครับ
อ่าส่งรูปไปให้ทีมงาน The Shock ได้ดูในไลน์
อา
ในไลน์แล้ว เพราะว่าถ่ายติดหลายรูปมาก แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำพิธีกับเหล่าตัว เพราะว่ามีสัญญาณเตือนอะไรมาหลาย ๆ อย่าง
ครับ
เหล่าตัวเนี่ยเขาเป็นคนที่มาทำพิธีให้ในในงานศพนะคะ เพราะต้องมีการตัดแส้
ครับ
ถ้าใครมีแส้อ่าพี่ฝนฝากฝากบอกเป็นเป็นความรู้หน่อยหนึ่งว่าถ้ามีแส้และเป็นนามสกุล
อา ครับ
หากญาติของคุณเสียชีวิตไปเนี่ย ให้ทำทำการตัดพิธีด้วย
อา
นะ ตัดพิธีตัดแส้ เพราะชื่อจริงนามสกุลจริงของเขาตั้งแต่มีมา
ครับ ครับ
ต้องทำให้เขาด้วย ไม่งั้นเราจะส่งวิญญาณวิญญาณใหม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ทำแล้วก็มันมีเรื่องราวเยอะแยะเลยป๋า
ได้
เดี๋ยวถ้าเป็นรอบหน้านะ ถ้าได้ป๋าหรือใครก็ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องแม่ย่า
อา ระ
หลอนจริงๆ
ระดับพี่ฝนแล้วต้อง
เพราะเจอตัวเองกันเลย
ใช้คำนี้ได้
จ้ะ
ใครก็ได้
ใครก็
ระดับพี่ฝนเล่ากับใครก็ได้
ขอโทษค่ะ หนูหนูไม่รู้ใครก็จะอยากจะฟังหนูหรือเปล่าไงป๋าหนูก็ใครก็ได้ค่ะพี่ฝนเราได้หมดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้
ค่ะ
ๆ คนอยากฟังเยอะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับผม ครับผม พี่ฝนขอบคุณครับ
เช่นกันค่ะป๋ารักษาสุขภาพนะคะ
ขอบคุณครับผม
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะจ้ะ
สวัสดีครับ